สวัสดีครับ Foodwork สัปดาห์นี้นะครับเรากำลังออกเดินทางไปภาคใต้กันครับและนี่นะครับเป็นครั้งแรกที่ผมมาเที่ยวจังหวัดชุมพรครับซึ่งโชคดีมากครับที่เรามาตรงกับวันพระใหญ่พอดี งานนี้นะครับผมเลยถือโอกาสนัดชาวบ้านที่นี่นะครับตั้งใจว่าจะมาช่วยคุณป้าคุณน้าเนี่ยเขาทำอาหารแบบชาวปักใต้แท้ๆครับนำไปถวายพระกัน และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับป้าเบี่ยงครับเป็นคนเฒ่าคนแก่ของที่นี่เลยครับป้าเบี่ยงนะครับถือว่าเป็นสุดยอดฝีมือในการทำอาหารของหมู่บ้านนี้เลยก็ว่าได้ครับ นี่ทำเมนูอะไรเนี่ย
ทำข้าวเหนียวกวน
ผมไม่เคยทานเมนูนี้คุณผู้ชม
ใส่
ใส่กะทิไปเยอะไหม
โลเดียว
และน้ำตาลกี่โลครับ
8 ขีดก็ได้8 ขีด
8 ขีดนะ
ถ้าโลนึงมันจะหวานจัด
แล้วถ้า6 ขีดอ่ะ
ถ้า6 ขีดไม่หวาน
7 ขีดอ่ะ
7 ขีดก็ไม่หวาน
แล้วทำไม9 ขีดอ่ะ
9 ขีดก็หวานจัด
ต้องเอา8เท่านั้นเลย
8
โอ้ตาชั่งที่บ้านต้องตรงมากเลยนะไม่งั้นทำเมนูนี้ไม่ได้นะผมบอกเลยนะ อันนี้กี่ขีดแล้ว
อัน7 ขีด7 ขีดเอานี่8 ขีดแล้ว
มั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้ เร่งไฟใช่ไหม
ไม่เล็กๆนั่นใส่ให้ติดเร็วเลยเดี๋ยวจะเดือดขึ้น
ใส่ไปในนี้เลยเหรอ อ๋อใช้ฟืนในการเร่งไฟครับ
มันเร็วดิ
มะเบี่ยงทำบ่อยไหมเมนูเนี้ย
ทำวันกรด สงกรานต์เขาทำประจำปีเขาถือมานานแล้วนะมันแต่ไรแต่ไร
หมายความว่าเวลาจะไปทำบุญน่ะ
เขาทำให้ทำบุญไปวัดไปไรนะ
ทำบุญต้องมีขนมวันนี้
ต้องมี
แล้วทำไงอ่ะมันเดือดแล้วอ่ะป้า
ยังให้มันงวดลงอีกหน่อยให้ซี่มันสวยกว่านี้อีกนิด
แต่ต้องคนตลอดใช่ไหมต้องคนไปเรื่อยหรือไม่ต้องคน
คนก็ได้ไม่ต้องก็ได้
คนหรือไม่คนก็ได้โอเค อ่ะใส่ได้ยัง
เอาใส่ได้ล่ะ
และข้าวเหนียวนี่คือเอาไปทำอะไรมาก่อนมันแข็งๆอ่ะ
ข้าวสารเหนียวแล้วเอาไปนึ่งเขาแช่น้ำ
แช่นานไหม
3 ชั่วโมงก็ได้
3 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยแล้วก็เอาไปนึ่งเหมือนข้าวเหนียวที่ผมกินกับส้มตำแหละว่างั้น
แล้วเอาไปนึ่ง ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวตรงไงไฟแรงสักหน่อยนะ
คือตอนแรกที่ใส่กะทิกับน้ำตาลนะครับไม่ต้องกวนก็ได้ไม่เป็นไรแต่พอเริ่มใส่ข้าวเหนียวแล้วใช้ไฟแรงต้องกวนตลอดเวลา
ต้องกวนตลอดเดี๋ยวมันจะไหม้
ต้องกวนอย่างเงี้ยนานเท่าไหร่ประมาณสัก
ครึ่งชั่วโมง
แล้วเราจะทันพระฉันไหมเนี่ย
ท่านทำเรียบรีบท่าน
อ๋อต้องเร่งหน่อยนะ
เหนื่อยหรือยังเดี๋ยวป้ากวนอีก
ป้าดูจากหน้าผมป้าว่าเหนื่อยไหม <laughs> แล้วนอกจากเมนูข้าวเหนียวกวนแล้วเนี่ยยังมีเมนูอะไรอีก
ทำข้าวต้ม
ฮะข้าวต้ม
นู่นทำอยู่ตรงนู้นตรงครัวนู้น
ตรงนู้นเหรอครับ
นู่นเราเขาเอาใบพอมาแล้ว
ข้าวต้มอะไรก็ไม่รู้ครับมีใบกระเพาะแล้วใบกระเพาะคืออะไรผมก็
ข้าวต้มนี่แหละ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่าเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงผมมานะ
ได้
เดี๋ยวเรามาตอนเสร็จอันนี้เหนื่อย
มีโอนออกมา ไปได้ไปดูได้
ไปทางนู้นดีกว่าถ้าจะสบายกว่า สวัสดีครับสาวๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห หลายคนเลยเนี่ยสาวๆล้วนๆเลยวันนี้ ป้าเบียงบอกว่าตรงนี้เขาทำข้าวต้มกันอยู่ ไหนบอกว่าทำข้าวต้มไม่เห็นมันจะมีน้ำซุปกุ้งหอยปูปลานี่มีแต่ข้าวที่ดูหน้าตาเหมือนข้าวไม่สุกเนี่ย
เข้าเรือมาตั้งแต่สมัยนู้นเลยปู่ย่าตายาย
เขาเรียกว่าข้าวต้มอะไรครับ
ข้าวต้มใบพอนี่เป็นข้าวเหนียว
เหมือนที่เขาเรียกเหมือนข้าวต้มผัดข้าวต้มมัดอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
จ้าจ้า
อ๋อไม่ใช่ข้าวต้มที่เป็นน้ำผมเข้าใจผิด สำหรับวิธีการทำข้าวต้มใบกระเพาะนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องเอาข้าวเหนียวเนี่ยไปล้างน้ำแล้วก็นำมาผัดกับหัวกะทิครับโดยจะกะปริมาณให้น้ำกะทิเนี่ยท่วมข้าวเหนียวพอดีครับผัดไปเรื่อยๆนะครับจนข้าวเหนียวเนี่ยเริ่มมีความหนืดแล้วจึงค่อยใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปพอประมาณครับพอผัดไปอีกสักพักนึงเนี่ยจนข้าวเหนียวเริ่มแห้งและจับตัวกันนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็จะนำมาห่อด้วยใบกระเพาะครับ มันจะห่ออะไรได้เล็กขนาดนี้
เอามาคลีเขา
นี่ครับมันคลี่ออกมาได้จริงด้วยดูสิเป็นแบบนี้แล้วก็คลี่ออกมาจนสุดเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
สบายมาก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ยังใช้ได้อยู่เลยเอาอีกแล้ว
ยังใช้ได้อยู่
เอาอีกแล้ว
พอคลีสุดเลยมาม้วนนี้ลงไปนี่มาม้วนนี้
ม้วนเพื่ออะไรอ่ะ
ก็ห่อง่าย
นี่ให้ปลายแหลมไว้พอเราม้วนมาเหมือนเป็นกรวยแล้วนะอันนี้ใส่เข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่
ได้แล้วแล้วก็ปิดปากปิดขึ้นมาแล้วก็พันอย่างนี้ให้ขึ้นไปถึงปลายแหลม
จ้าจ้า
ป๊าบป๊าบดึงให้สุดเลยใช่ไหม นี่ข้าวต้มใบกระเพาะครับให้คะแนนผมหน่อยให้คะแนนผมหน่อย
โอ้ยอย่างนี้ก็8แล้วนะ
โอ้โห8ครั้งแรกนะหรูนะ8นะ
ถ้าเจอแฟนช่วยเอง
<laughs>
ถ้าห่อข้าวต้มสวยแล้วเจอแฟนสวยจริงเหรอ
จริง
โอ้โหเยี่ยมห่อต่อเลยเนี่ยเหตุผลที่ต้องใช้ใบกระเพาะนี่เพราะอะไรเพราะว่าที่นี่มีใบกระเพาะเยอะหรือว่ายังไงฮะ
ต้มใบพอก็เห็นตั้งแต่นู้นมีใบพอมีต้นอยู่
เหมือนกับว่าเราหาเก็บใบกระเพาะได้เองแถวนี้ใช้ใบตองไม่ได้เหรอ
จ้า ใบตองใช้ไม่ได้ใบกล้วยมันสั้นนะ
ก็ใบตอง
นี่ใบตองมันถ้าเอามาได้มันต้องห่อแบบนี้
อ่ะ อ๋อนี่ถ้าใช้ใบตองมันจะเป็นแบบนี้
แบบนี้
อันนี้คือถ้าห่อด้วยใบตองแต่อันนี้เขาสมมุตินะครับเอาใบกระเพาะมาทำแทนให้ดู อันนี้ห่อแบบข้าวต้มใบกระเพาะนี่ข้าวต้มมัดทั่วไปคือใบตองพับแบบเป็นรูปแบบนี้ไม่ได้ สอนผมแหลงใต้บ้าง
คุณบุ๊คถามป้าดิว่ามากับใคร
มากับใคร
มาแต่สวน มาแต่สวนนี่ภาษาใต้มาแต่
มา
แปลว่าอะไร
สวนนี่
มาคนเดียว
อ๋อมาคนเดียวคือมาแต่สวน
ใช่
ถ้ามาแต่ไร่นี่คือมาอื้อเลยใช่ไหมถ้ามาแต่สวนนี่คือคนเดียว
มันไล่คน มากับมาไล่คน ถ้าพูดตายมาไล่คน
อ๋อมาแต่สวนคือมาคนเดียวแล้วไม่ใช่สวนไม่ใช่ไร่ที่ผมเข้าใจนะอ๋อคนละอันกัน ข้าวต้มใบกระเพาะเขามีความเชื่อว่าไงครับเวลาเราไปทำบุญที่วัด
ก็ไม่ทราบนะเพราะว่าปู่ย่าตายายก็ไม่ได้บอกถ้าพูดถึงว่าถ้าทำอย่างอื่นมันก็ง่ายนะแต่พูดถึงว่าถ้าเราทำใบกระเพาะนี่มันก็เหมือนกับว่าเราเพียรพยายามก็รู้จักทำของสวยๆไป
ครับ
ทำบุญ
ให้เราฝึกตนเองให้เรารู้จัก่มีสมาธิรู้จักตั้งใจ
ใช ใช่
ทำอะไรต่อครับ
ใส่ซึ้งใส่ซึ้ง
อ๋อเอาไปนึ่งเหรอ
ไปนึ่ง
แล้วยังมีกับข้าวอะไรอีกล่ะ
เดี๋ยวก็มีแกงกล้วย
แกงกล้วยนี่ต้องเป็นกล้วยเล็บมือนางใช่ไหมครับเพราะว่าที่ชุมพรนี่เขาดังเรื่องกล้วยเล็บมือนางนะครับ แค่นี้เหรอกับข้าวอย่างเดียวจะพอเหรอ
เดี๋ยวยังมีลวกกะทิใบเหลียง
โอ้โหมีหลายอย่างเลยนะครับแต่วันนี้ผมก็คิดเมนูผมเอาไว้ว่าจะทำมาถวายพระด้วยซึ่งจะเอาวัตถุดิบของดีของขึ้นชื่อที่นี่แหละมาทำแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องไปหาวัตถุดิบก่อนแหละผมยอมรับแบบตรงๆเคยกินแต่ว่ายังไม่เคยเห็นเลยว่าต้นเหลียงเป็นยังไง
ไปเลยไปเดี๋ยวนึ่งพอดีมาสุก
ใบเหลียงเนี่ยเป็นผักพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อมากทางภาคใต้ครับตัวผมเองเนี่ยปกติแล้วก็เคยทานแต่ใบเหลียงผัดไข่ถามว่าต้นใบเหลียงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเกิดมาเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
นี่ค่ะต้นใบเหลียง
อ๋อนี่เลยที่เห็นเลยโอ้ยเราเดินผ่านมาก็มี
ใช่ใช่จ้ะเนี่ยใช่ใช่
ก็ขึ้นอยู่ทั่วไปเลยนี่
ใช่ค่ะ
คือใบเหลียงเนี่ยจะได้ยินว่าแบบเป็นเมนูอาหารของทางใต้แล้วจริงๆมันมีแค่ที่ภาคใต้เหรอครับ
ใช่ค่ะมีแต่ภาคใต้ส่วนมากนะภาคอื่นยังไม่ทราบว่าจะไม่เคยได้ยินเขาว่านะเขาบอกว่าเป็นราชินีของภาคใต้
เป็นราชินีผักของภาคใต้อ๋อราชินีผักพื้นบ้าน
ใช่เป็นราชินีผัก ใช่
คำว่าพื้นบ้านนี่หมายถึงขึ้นเองตามธรรมชาติปะ
ก็ต้องปลูกค่ะ
อ๋อเราก็ต้องปลูกเขาด้วยใช่ไหม
ก็ต้องปลูก
เราดูเหมือนเขาขึ้นเองอ่ะจริงๆแล้วมันเหมือนกับขึ้นสลับไปสลับมานี่เพราะอะไรหรือว่าจริงๆแล้วตั้งใจปลูกให้เป็นแบบนี้
ไม่บางทีมันก็แตกลูกแตกหน่อเนี่ยอย่างนี้อย่างสมมติว่านี่เขาต้นใหญ่ใช่ไหมเขามีลูกอ่ะเป็นเม็ดแล้วพอเขาหล่นลงมาเขาจะขึ้นแบบนี้แล้วก็ขยายไปเรื่อย
อ๋อ นกคาบไปที่ไหนอะไรมันก็กระจายไปเรื่อย
ๆใช่ค่ะ
ผักเหลียงเนี่ยปลูกนานแค่ไหนครับตั้งแต่เอาเม็ดมาลงตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย
สักปีไปก็เริ่มเด็ดได้มันจะสูงขึ้นใช่ใช่
ปีหนึ่งเนี่ยก็เริ่มแตกยอด แล้วมันจะสูงไปกว่านี้อีกไหมหรือมันจะสูงอยู่แค่นี้
ปี สูงค่ะสูงแต่เราก็ตัดอยู่เรื่อยเราก็เด็ดเด็ดไปมันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะเราก็ค่อยเด็ด
อ๋อคือเราพยายาม
พอแตกยอดเราก็เด็ดแตกยอดเราก็เด็ดใช่
เพื่อไม่ให้มันสูงเพราะสูงมากเราจะเก็บยาก
ใช่
ต้องเลือกยังไงเพราะว่าที่มองไปนี่มันก็เหมือนกันทุกใบเลยอ่ะ
ต้องเลือกอย่างนี้ค่ะเนี่ยยอดอ่อนๆใบอ่อนๆเนี่ยสมมติอย่างเงี้ยอ่อนๆเนี่ยเอาเก็บไปเลยเนี่ยอ่อนๆใช่เนี่ยนี่ยัง
อ่อนๆอย่างนี้อร่อยเราควรจะเด็ดกี่ใบ
ก็นี่แหละแล้วแต่เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยหมายถึงก็แก่แล้ว
อ๋อขนาดไม่เกี่ยวนะคุณผู้ชมคือดูที่สีเลยใบสีอ่อนอย่างนี้ใช้ได้
เกี่ยว ใช่ดูสีใช่ดู
สีเข้มแบบนี้ไม่เอาแล้วแก่ไป
ใช่
ถ้าใบใหญ่ๆที่ยังอ่อนๆอยู่เนี่ยก็โอเคใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ใช้ทานได้เพราะว่าไอเดียที่ผมคิดไว้เนี่ยผมอยากได้ใบใหญ่ๆหน่อยเช่นยอดอย่างนี้ได้เนี่ยอ่ะ ชิมก่อนได้ไหมทานสดๆได้ไหมได้เหรอ้เพราะที่นี่คือไม่ได้ใช้สารเคมีอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ได้ ได ไม่ใช้เลย
ไม่มีความขมเลยคุณผู้ชมแล้วก็ไม่เหม็นเขียวด้วยมันอย่างเดียวเลยมันมากใบเหลียงมีกลิ่นบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์นะพอเราเคี้ยวไปสักพักนึงแล้วมันจะหอมอยู่ในปากของเรา เด็ดเลยอ่ะเนี่ยลูกสาวผมติดใจแล้วกินยอดอ่อนๆเลยนะ ทราบไหมครับว่าใบเหลียงผักพื้นบ้านสีเขียวๆที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเป็นผักที่มีเบต้าแคโรทีนสูงมากครับมีสูงกว่าผักบุ้งจีนเนี่ยถึง3เท่าครับผมและก็มีมากกว่าผักบุ้งไทยเนี่ย5-10 เท่าเลยครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับมีแคลเซียมฟอสฟอรัสช่วยบำรุงกระดูกและฟันอีกด้วยครับ เก็บได้ตลอดทั้งปีเลยไหมครับ
ได้ทั้งปีแต่ว่าถ้าช่วงหน้าร้อนจะ
ฝน หน้าร้อน
แตกยอดช้าหน่อย
แล้วหน้าไหนที่เก็บได้เยอะ
หน้าฝนค่ะหน้าฝน
ต้นที่เรามาเก็บจริงๆแล้วอายุเป็น10ปีแล้วนะครับผมนึกว่าต้นพวกนี้แค่ปีหรือ2ปีจริงไม่ใช่นะนี่เป็น10ปีนะครับแต่ว่าตัดเรื่อยๆ
นานๆใช่ ใช่
แสดงว่าลำต้นเขาจะไม่ใหญ่มากเขาจะใหญ่กว่านี้แต่ว่าเขาจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ไม่ใหญ่ค่ะ ใช่
เก็บใบเหลียงได้พอสมควรแล้วนะครับแต่ก็ยังขาดอีกหนึ่งอย่างครับนั่นก็คือกล้วยเล็บมือนางต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชุมพรเลยครับเดี๋ยวน้าแดงนะครับจะพาไปเก็บกล้วยเล็บมือนางสดๆจากต้นกันครับ อ้าวนี่มันต้นส้มโอนี่ครับคุณน้า
ใช่ค่ะ
นี่ก็มีชมพู่ด้วยนี่โอ้โหนี่ขนุน
ขนุน
อันนั้นคือ
อันนี้ ละมุด
ผมมีทุกอย่างเลยอ่ะ
สวนผสมไงก็เลยมีต้นโน้นบ้างต้นนี้ผสมผสสมัยโบราณพ่อเขาจะปลูกไว้
อ๋อ ทำไร่สวนผสมเนี่ยมันดียังไงอะครับผม
ดีที่ว่าเขามีอะไรกินเขามีอะไรขายเราก็มีกินมีขายพ่อเขาบอกว่าบ้านเราอ่ะบ้านคนมีไม่ใช่บ้านคนรวยคือเขามีอะไรกินเราก็มีกินเรามีทุกอย่าง
มันไม่ใช่เรื่องของว่าร่ำรวยเงินทองไงแต่มันเป็นร่ำรวยความสุข
ไม่ใช่ใช่ ใช่
นี่ทุเรียนนี่นาเนี่ยกำลังออกแล้วว่าสุดยอดอะมีทุกอย่างไข่ดาวทุเรียนนะลูกหนูเคยเห็นทุเรียนไหมทุเรียน
ใช่ เปลี่ยน
นี่ครับกล้วยเล็บมือนางทำไมถึงชื่อเล็บมือนางครับ
ลูกเล็กๆเหมือนเล็บมือ
เหมือนกับฟอนเล็บที่เขาจะใส่เล็บขึ้นมาที่นิ้วอีกทีหนึ่งจะเห็นเลยว่าเหมือนเลยนะจุดเด่นของกล้วยเล็บมือนางครับถึงขนาดแบบขึ้นชื่อแบบว่ามีชื่ออยู่ในคำขวัญของจังหวัดชุมพรเลยครับเพราะว่าอะไร
อร่อยอ่ะที่ใครมาได้กินกล้วยเล็บมือนางก็เขาชมว่าอร่อยมันเหนียวเหนียวมันแน่นมันอร่อยอ่ะมันหอมและลูกเล็กก็พอดีกินอร่อยอ่ะนะ
เหนียวใช่ไหม เหนียวแน่น อ๋อ และที่เราจะเอาไปทำเป็นเมนูแกงกล้วยของเราเนี่ยเราจะต้องใช้แบบสุกเลยหรือว่าแบบดิบๆแบบนี้
ต้องขนาดนี้ค่ะต้องขนาดนี้ถ้าแก่ไปก็จะไม่ดีเขาจะใช้ขนาดนี้
นะ ฮะ อันนี้ตัดได้เลย
ได้เลยค่ะ
อย่างนี้ครับฟันไปทีเดียว
ใช่
อ๋อแล้วพอเขางอลงมาอย่างนี้เฮ้ยมันมีขนขนด้วยมันจะเป็นอะไรไหมคันไหม
ใช่ ไม่คันแต่ระวังยางจะเหนียวยางอย่าให้ยางโดนมือจะเหนียว
ไม่นะจับได้ปกติ
ฟันแรงๆเลย
โอเคได้แล้วครับกล้วยเล็บมือนางนี้เสร็จแล้วต้นนี้เราก็จะตัดทิ้งเลยและรอให้เขาแตกหน่อไม้
ส่วนมากก็จะ ใช่ตัดทิ้ง นะจะตัดฟันชั่วเดียวนะ
อุ้ย
อย่างนี้
โอ้โหอันนี้มันชิมทานแบบดิบๆอย่างนี้ได้ไหมอะ
ได้ค่ะได้ แต่จะฝาด
เหมือน อ๋อจะฝาดเหมือนเอาไปจิ้มน้ำพริกอะไรอย่างนี้ได้นะ
ได้
โอเคแต่เดี๋ยวผมไม่เสี่ยงทานดีกว่าเดี๋ยวยางกัดปากเดี๋ยวมันต้องไปทำความสะอาดนิดนึงนะ
ใช่ ไม่กัดฮะยางไม่กัดแต่ว่าจะติดปากแค่นั้นเองเรื่องกัดไม่กัด
ไม่กัดแต่ว่าเลอะติดปากนะเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันนิดนึง
ไม่กัดใช่ใช่ มันจะเหนียว
อ่ะจะไปทำอาหารกันเนี่ยครับน้าแดงจะเป็นคนทำเองเลยป่ะ
ก็ให้น้องทำค่ะ
อ๋อมีแม่ครัวแบบประจำที่นี่เลย
ใช่ใช่
ครับนี่น้าจะสอนผมทำเมนูอะไรเนี่ยครับ
แกงกล้วยเล็บมือนาง
นี่ก็คือกล้วยเล็บมือนาง
ใช่
ปอกเปลือกเขาออกหน่อยเหรอ
ค่ะ
ปอกด้านนอกออกนิดนึงแล้วก็มาหั่นแช่น้ำในน้ำต้องใส่อะไรไหมครับ
ไม่ต้องใส่อะไรน้ำเปล่าๆ
น้ำเปล่าๆเลยแช่เพื่อไม่ให้ดำเฉยๆใช่ไหม่
ใช
อันนี้ใช้หัวกะทิหรือหางกะทิครับ
หัวกะทิ
กะทิประมาณกิโลนึงได้ไหมเนี่ย
ได้
แล้วใส่อะไรต่อ
ใส่เครื่องแกง
เครื่องแกงสีแปลกๆมีขมิ้นอยู่แน่เลยใช่ไหมคนใต้ต้องมีขมิ้นใส่หมดเลยไหม
ใช่ ใช่ หมดเลย
เอาหมดเลยเหรอ
หมดเลย
โอเค
ใส่กะปิ
กะปิเยอะไหมหมด
ใส่ได้หมดเลยหมดเลย
โอ้นี่เยอะนะไม่เค็มไปเหรอ
ไม่เค็ม
ผมบอกได้เลยคุณผู้ชมว่าพอผมเริ่มทานแล้วผมรู้สึกเลยว่าเมนูนี้เด็ดเพราะว่ากะทิเนี่ยมันหอมแล้วก็มันกะปิเนี่ยมันก็เค็มแบบมันอ่ะแบบเข้มข้น
ใส่ลูกกล้วย
แล้วเราต้องใช้แบบดิบๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันต้องต้มนานไหมกล้วยมันจะเละง่ายไหมครับ
ไม่นานเอาหมูใส่ได้เลยหมู
อ๋อพอใส่กล้วยแล้วแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมันเละใช่ไหม
ค่ะ
นี่เป็นเนื้อหมูติดมันนะครับแล้วก็ไปย่างธรรมดาเลย คนปุ๊บให้เข้ากัน
ยดไอ้นี้นิดเลยเครื่องปรุงมี
น้ำตาลเยอะไหม
ไม่เยอะ
ช้อนโต๊ะพอไหม
พอ
ประมาณน้ำตาล1ช้อนโต๊ะแสดงว่าแกงอันนี้ไม่ออกหวาน
ได้ ใช่
ออกเค็มเผ็ด พออยากทานแล้วแต่ว่าต้องไปทำบุญก่อนนะครับเราไม่ควรจะทานอาหารที่จะไปถวายพระต้องถวายพระก่อนแล้วค่อยมากินกัน
ใบนี้ต้องฉีกนะใบมะกรูด
ใบมะกรูดโอเค ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยพอเดือดแล้วหอมมากเลย
แตก ได้แหละ
มาถึงเมนูใบเหลียงต้มกะทินะครับกะทิเดือดพอดีเลย
ได้แล้วยัง
ครับเอาน้าจัดเลยกะทิเดือดแล้วใส่อะไรลงไปครับวันนี้
เกลือเกลือ
ใส่เกลือลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาล
ใส่น้ำตาล
คือเมนูนี้ขั้นตอนการทำเนี่ยต้องเร็วนิดนึงเพราะว่าถ้ากะทิเดือดมากไปมันจะแตกมันแล้วมันจะไม่อร่อยใช่ไหมครับ
ไม่อร่อย
นี่คือหัวกะทิ
หัวกะทิ
หัวกะทิอันนี้เป็นใบเหลียงที่เราเด็ดมาเมื่อกี้เลย อ๋อต้องใส่ตอนที่มันเดือดเดือด
กะทิมันไปเกาะใบเสลียง
คนๆได้ไหม
ได้คนนิดๆคนนิดๆอ่ะ
หรือว่าเขา แล้วทำไมไม่ให้คนเยอะๆ
คนเยอะๆเดี๋ยวกะทิมันแตกมันไม่
อ๋อคือสำคัญที่สุดคือว่าเดือดได้แต่ต้องอย่าให้แตกมันนะต้องคอยดูให้ดีอุ้ยหอมอ่ะ ต้มให้เปื่อยเลยไหม
ไม่ให้เปื่อยแต่ว่าให้ปรุงอีกนิด
ไม่เปื่อย ให้สุกอีกนิดนึง
จ้ะ
เสร็จไปอีกเมนูแล้วผมก็ยังมีเมนูของผมนะครับ
จ้ะ
แต่วันนี้ต้องขอลูกมือหน่อยมีลูกมือมีใครมาช่วยผมสักคนไหม
ให้หลานสาวมาช่วย
ให้หลานสาวเหรอครับ
จ้า
และตอนนี้ผมก็อยู่กับเชฟกันนะครับผู้ช่วยผมวันนี้พี่แนะนำเมนูวันนี้ก่อนครับชื่อเมนูว่าคั่วกลิ้งนะครับใบเหลียงเคยทานหรือยัง
ไม่เคย
พริกแกงแล้วเราก็จะผสมขมิ้นลงไปเพราะว่าคนใต้ชอบทานขมิ้นใช่ไหมหนูชอบทานขมิ้นไหมคะ
ไม่ชอบค่ะ
หนูคนที่ไหนคะ
คนใต้ค่ะ
ชัวร์แสดงว่าชัวร์ตำเป็นไหมโขลกเป็นไหม
เป็นค่ะ
โขลกไปเลยครับขมิ้น1แง่ง เอาให้เละแล้วก็ตามด้วยตะไคร้ครับตะไคร้ต้องซอยให้ละเอียดก่อนนำไปโขลกนะครับไม่งั้นเวลาโขลกมาแล้วจะเป็นเส้นนะถ้าคุณซอยเป็นก้านใหญ่ๆพริกแกงที่เราใช้ทำอาหารทานพอผสมขมิ้นกับตะไคร้ลงไปนะครับก็จะกลายเป็นพริกแกงที่ใช้ทำคั่วกลิ้งนี่แหละครับแค่นี้เองง่ายๆคุณผู้ชม เพิ่มความเผ็ดลงไปเพราะว่าคนใต้ชอบทานอาหารเผ็ดครับเลยเอาพริกขี้หนูแห้งมาเพิ่มลงไปเพราะปกติพริกแกงมันจะไม่เผ็ดเอาสักกี่เม็ดดี
9
9 เม็ดเลยเหรอได้ไหม9 เม็ดถ้าน้องกันทานได้พี่ก็ทานได้ อันนี้เป็นมะกรูดที่เราเก็บมาเองใช่ไหมอยู่ที่หลังบ้านหนูเอาแค่ผิวด้านนอกนิดเดียวครับ พอละเอียดแบบนี้ครับง่ายมากครับเราเอาพริกแกงใส่ลงไปเลยและพี่ก็จะคนให้เข้ากันนะเดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงเนี่ยไปผสมกับหมูแล้วก็นวดให้เป็นเนื้อเดียวกัน วันนี้หมูประมาณ300 กรัมครับผมใส่พริกแกงจริงๆก็ประมาณเนี่ย 2-3 ช้อนโต๊ะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเผ็ดเกินไปนะแล้วก็นวดเลย หลักสำคัญของการทำไส้ของเมนูผมนะจะให้อร่อยเนี่ยคือตัวเนื้อหมูต้องเหนียวอยากให้หมูเหนียวก็คือต้องนวดเยอะๆนวดไปเรื่อยๆครับผมขอเติมรสชาติให้เขานิดเดียวไม่ต้องเยอะครับด้วยซีอิ๊วขาวประมาณแค่1ช้อนโต๊ะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพอน้องกันชอบกินอาหารใต้เมนูอะไรมากที่สุด
คั่วกลิ้งค่ะ
คั่วกลิ้งด้วยงั้นอันนี้มาถูกทางแล้ว ตีแรงๆครับเขาเรียกว่าเป็นการตีแบบนี้ทำไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวหมูจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันได้ข่าวว่าเป็นแฟนรายการพี่มาถึงปุ๊บขอถ่ายรูปกับผมเลยนะคำถามเทปแรกของรายการเราใครเป็นแขกรับเชิญ
พี่กะละแม่ค่ะ
ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้อย่างนี้พี่ถามคำถามที่พี่เจอใครที่บอกเป็นแฟนรายการแล้วพี่ต้องถามนั่นคือคำถามว่าพี่ชื่ออะไร
ไข่ดาว เอ้ยล้อเล่น พี่บุ๊ค
โอ้โหสุดเลยคุณผู้ชม โอเคหมูเราได้ที่แล้วครับและคราวนี้เราก็จะมาทำเหมือนหมูห่อใบชะพูหมูห่อใบชะพูเป็นอาหารเวียดนามครับเขาจะเอาเนื้อหมูเนี่ยมานวดแล้วก็หมักแต่ว่ารสชาติเครื่องปรุงจะไม่เหมือนเรานะแล้วก็เอาใบชะพูเนี่ยมาห่อแล้วก็นำไปย่างซึ่งวันนี้พี่จะเปลี่ยนมาเป็นใบเหลียง ง่ายๆครับผมทำตามคุณครูนะครับนักเรียนเอาด้านที่เป็นมันวางบนมือข้างซ้ายโดยที่ให้ปลายแหลมหันไปทางซ้ายมือของตัวเองแล้วก็หยิบหมูขึ้นมานะครับอย่าหยิบหมูเยอะเกินไปนะเพราะเวลาย่างแล้วใบเหลียงจะหดนะครับวางให้ชิดด้านที่เป็นโคนของใบแล้วก็พับเข้าไปแล้วก็ม้วนไปเลย แค่นี้เองด้านข้างไม่ต้องปิดพอใบเหลียงเขาเริ่มสุกเนี่ยเขาจะหดและรัดหมูเองครับผม แนะนำว่าให้ใช้เป็นกระทะนอนสติ๊กคือกระทะที่ไม่ติดหรือถ้าคุณมีกระทะธรรมดาก็ให้ทาน้ำมันนิดนึงแต่ทาให้น้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นการย่างไม่ใช่การทอดนะครับย่างด้วยไฟอ่อนนะครับถ้าไฟแรงเนี่ยใบไม้จะไหม้ก่อนที่หมูจะสุกครับผม น้องกันฝีมือเราสองคนและเราก็จะทานครับมีน้ำจิ้มง่ายๆครับเป็นน้ำจิ้มไก่แล้วก็ในน้ำจิ้มเราก็จะมีนี่ครับเป็นไชเท้าขูดฝอยแล้วก็แต่งหน้าสวยๆด้วยแครอทสักนิดนึงข้างบนแบบนี้แล้วผมก็มีกล้วยแบบดิบนี่แหละครับมาทานเคียงในจานของเราปอกเปลือกด้านนอกออกนิดนึงเพื่อลดความฝาดนะครับ เมนูทั้งหมดที่เราทำในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดใส่ปิ่นโตแล้วก็นำไปถวายพระที่วัดครับแต่ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่เราแบ่งไว้ทานกันเองในกลุ่มของชาวบ้านที่นี่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำบุญกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาชิม ที่เราเห็นคนเยอะๆแบบนี้นะครับปกติแล้วก็จะมีเฉพาะวันพระใหญ่ครับชาวบ้านที่เนี่ยเขาจะทำอาหารใส่ปิ่นโตมาถวายพระที่วัดกันครับบางทีนะครับไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแค่อยู่บ้านใกล้ๆกันเนี่ยก็จะตื่นมาแต่เช้ามาช่วยกันทำอาหารคนละอย่างสองอย่างแล้วก็รวมกันมาถวายพระที่วัดด้วยกันครับผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนุกมากเลยครับเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆที่ต้องบอกว่าหาเจอได้ยากในเมืองกรุงครับ อิ่มบุญกันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มาถึงเวลาอิ่มท้องกันแล้วครับเดี๋ยวเราจะกลับไปทานอาหารอร่อยๆกับชาวบ้านที่นี่กันเลยดีกว่าครับ กินกันเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลาผมมาเลงแกงมานานแล้ว เข้มข้นมากอร่อยมากเลยอ่ะชอบตรงกล้วยมากเลยคือกล้วยมันเหมือนกับมันเทศอ่ะคือเนื้อมันแน่นแล้วมันก็เหนียวอร่อยมากแล้วมันไม่มีความฝาดหรือว่าขมอย่างที่คิดเลยนะครับโหอร่อยเลยแกงแบบสุดยอดเลยอ่ะ คือเมนูใบเหลียงเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันลงตัวมากตรงที่ใบเหลียงก็ไม่ถึงกับว่าจะกรอบซะทีเดียวนะมันก็มีความนุ่มแต่มันไม่เละแล้วเหมือนกับว่าเขาซึมซับตัวน้ำกะทิได้เยอะมากแกงกล้วยเนี่ยจะออกเผ็ดนะครับพอมาเจอใบเหลียงเนี่ยเป็นรสชาติหวานคือ2อันน่ะมันตัดกันมันเป็นเมนูที่แบบเหมือนทานคู่กันแล้วอร่อยมากเลยคือทานกับขนมจีนเลยข้าวสวยก็ได้ ต้องบอกว่าเยี่ยมมาก
ร่อยอย่างแรงเลยค่ะ
ร้อยอย่างแรงเลยนะโอ้โหนี่ผมบอก
ค่ะ
ใช้ได้อร่อยมาก ก็มีทุกรสเลยหวานเผ็ด
อร่อยมาก
นะ
จริงนะพูดจริงๆ
อร่อยแค่ไหนไม่รู้แต่ยังไม่หยุดทานเลย
อร่อยมาก
อร่อยแค่ไหน
อร่อยแค่นี้
ผมบอกได้เลยว่าเนื้อหมูมันแน่นมากมันนุ่มครับมันไม่มีความกระด้างเพราะว่าเรานวดจนแบบเหมือนเป็นหมูเด้งที่สำคัญคือตัวใบเหลียงนะครับมันมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากแล้วเวลาเราเคี้ยวไปเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนว่าถ้าทานหมูอย่างเดียวมันเลี่ยนไงแต่มันมีใบเหลียงให้เรากัดด้วยมันมีความหอมแล้วเหมือนกับมีเนื้อสัมผัสที่ต่างกันความนุ่มของหมูความกรอบของใบเหลียงแล้วมันรวมกันและน้ำจิ้มอ่ะมันทำให้เกิดรสชาติที่แตกต่างจากคั่วกลิ้งทั่วไปมันดันมีความหวานเข้ามาไงลงตัวมากเลยนะโอเคของคาวไปหมดแล้วเรามาชิมของหวานดีกว่าข้าวเหนียวกวนครับผม อร่อยอย่างแรงผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้เหมือนข้าวเหนียวมูนธรรมดามันมีความกรอบอยู่เวลากัดเข้าไปมันจะกรุบกรุบอยู่ด้วยแล้วก็มีความหวานแล้วก็นุ่มข้างในเนี่ยคือทีเด็ดของข้าวเหนียวกวนนะอ่ะแล้วมาถึงอันนี้ครับข้าวต้มใบกระเพาะ
พี่บุ๊คก็กินกับกล้วยค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นกล้วยเล็บมือนางด้วยต้องกินอะไรก่อนกินกล้วยก่อนเลยข้าวเหนียวก่อน
อะไรก็ได้
เอากินพร้อมกันอ่ะ อร่อยอย่างแรงมันคล้ายกับเราทานข้าวต้มมัดที่เป็นไส้กล้วยแต่ว่าจุดเด่นมันคือว่าข้าวเหนียวมันไม่แฉะเกินไปแล้วมันจะมีความหอมอ่ะซึ่งผมคิดว่ามันคงเป็นกลิ่นของใบกระเพาะคือมันเป็นกลิ่นที่หอมอยู่ในปากเรานะแล้วก็พอมาทานกับกล้วยแบบกล้วยสดๆที่ไม่ใช่กล้วยที่เขาไปนึ่งในข้าวต้มมัดเนี่ยกล้วยอ่ะมันมีความหอมของมันด้วยมันมีกลิ่นของกล้วยด้วยมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนคุณกินบานาน่าสปิตใส่ข้าวเหนียวอ่ะคุณผู้ชมคือมันหอมกล้วยแบบเหมือนอาหารฝรั่งแต่ว่ามันมีรสชาติข้าวเหนียวแบบไทยเข้าไปอ่ะโอ้สุดยอดเลยเมนูนี้ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับและอีกทีหนึ่งจะลาแล้ว เดี๋ยวเราลากันไปด้วยภาพนี้เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนี่ วันนี้นะครับสนุกมากเลยครับเพราะว่าได้มาเที่ยวที่ชุมพรเป็นครั้งแรกครับแล้วก็ได้มารู้จักวัตถุดิบแบบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนหลายอย่างครับและวิธีการทำอาหารของชาวบ้านที่นะครับเป็นวิธีที่เรียบง่ายแต่ว่าอร่อยมากมันเป็นเทคนิคที่ผมคิดไม่ถึงนะครับว่าง่ายขนาดนี้จะทำเมนูอร่อยได้ขนาดนี้ครับแล้ววันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้โห หนูแอบไปกินอะไรมาหนูพูดความจริงมาเนี่ยพุงมันฟ้อง อย่างนี้ต้องทำโทษด้วยการกัดพุง